สาวโซนใหม่กับหมานคือเก่าครับตานี่ก็เป็นเห็ดแจงครับผม ตาผ่าเป็นเห็ดสุปตา นี่เป็นเห็ดแกงครับ ขึ้นมากับมาพอเห็ดสุปแล้วพี่น้องมื้อนี้ ขอแหลกครับผม มันหมานครับ ป้าดหวานมันมีผู้ขึ้นมาครับผม เป็นเห็ดปลายขาวครับ ขอนจะหลันครับผม มาโผล่แต่ละพี่น้อง ปื๊ดขาครับผม ขาครับ ก็แม่นครับผม ป้าดสวยๆเลยครับผม อีพ่ออีแม่เห็ด โพดโพบักโม่บักแตงมาครับผม ปื๊ด สุดยอดเลยครับหมานคักหมานแน่ครับผม มาไม้ใหม่ครับผมก็คือโพดคือโพดเถอะครับผม กำลังขึ้นเขามาครับปื๊ดดอกเพิ่นครับผม มาโปดมาโพดเถอะละครับผมบาน โพดโพบักโม่บักแตงครับผม เฮ็ดปลายขาวครับ ปาด พ่ออีแม่เอ้ยบาน ผลที่ละครับเห็นคักแห้งครับผม ปื๊ดโพดโพบักโม่บักแตงครับผม อีหยังจิบประโพดปานนั่นครับ กำลังขึ้นมาหอดบ้านเปิดชิปอยู่พี่น้อง ปาด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่กูคนกูหม่องกูบอนครับผม พ้อกันในเสาร์วันที่ สี่ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแตกเข่าป่าน้องมีคือเก่าแล้วครับผม พาพี่พาน้องมาปีนภูปีนเขาครับมาหมายใหม่ครับ ปาดเมื่อวานพ่อใหญ่คือพ่อดุนใจพ่อเตยให้มาพ่อจังสีแน่นอครับผม อีหยังจำมาโพดโพบักโม่บักแตงเถอะครับบานนี่ เห็ดซุปปลายขาวครับผม เต็ม เต็มตาเร็วพ่อเตยก็จะได้โล่งเร็วแหละพี่น้องคันแนวนี่ กำลังขึ้นมาหอดผู้หอดเขากับมาหมานล่ะครับผม เอาพ่อเตยขอตั้งกล้องก่อนครับผม ขึ้นมากับมาพอเห็ดซุปแล้วพี่น้องมื้อนี้ ขอแหลกครับผม มันหมานครับ เอาละครับผม อ่าก็ยังงามๆอยู่ครับปลายขาวครับผม มาสองตาคือเก่าครับผม หมานครับ ก็ยังงามๆอยู่ครับ หาแล้วครับผม เมื่อวานพอดีเก่งเลยครับผม เอฟซีพอเตอร์ที่สร้างเฮ็ดสุบมือนี้มีโอกาสครับผม ป๊าดหวานมันมีผู้ขึ้นมาครับผม เป็นเห็ดปลายขาวครับ ขอนจะหล่อนครับผม นี่แหละครับผม เห็ดปลายขาวครับ แต่ดอกสวยๆเลยครับผม งามๆครับ งามแห้งพี่น้อง แกงได้ซุปได้ครับผม ขอนก่อนจะหล่อนจะได้มาออกดอกใหญ่ดอกงามแต่ครับผม ปลายขาวครับ ปื๊ด ดีครับผม อ่าสวยๆครับผม สวยๆครับ แต่ดอกใหญ่ๆครับ มาโผล่แต่ละพี่น้อง ปื๊ดขาครับผม ขาครับ ก็แม่นครับผม สวยๆเลยครับผม งามครับครับผมหมดกระไรครับผมพอปัดหมดออกก่อนครับ ปื๊ดหมด ปลา เห็ดแจงครับผมดอกใหญ่ๆครับผม ปื๊ด โผดโผดครับผม อ่าจะเต็มตาเลยนะครับตาแรกครับผม หมดครับ การปวดเด้อครับหมดเลย ปาด แต่ละดอกครับผม ทางล่างเมนเบิดครับผม พอเตอร์ไปเลยมาเลาะว่านครับผม ปื๊ดผลเมนเบิดครับผมมีแต่ดอกใหญ่ๆครับ เป็นสั่นเป็นสั่นเลยครับผม ปาดงามมากครับผม หนึ่งตาสองครับพอเตอร์ปัดหมดก่อนครับผม กัดปวดแน่ครับ ดอกครับผม ปลายขาวครับ พอดีสุกเลยครับผม ไม้ไม้ครับผม อ่ะสตาผาครับบัน เต็มละตาหนึ่งเลยครับผม สุดยอดเลยครับ ปื๊ดดอกครับ ดอกใหญ่แห้งครับ งามครับผม มีแต่ดอกสวยๆใหญ่ๆครับผม ต้องปัดหมดออกก่อนครับ ปลายขาวหวานจะได้เด้พี่น้องบ่ได้มาครับผมเมื่อวาน โอ้งามนี่ แต่ละดอกครับผม อืมดอกมันครับผม งามครับครับ สวยๆเลยครับผม เห็ดสุกครับเห็ดสุป สุปปลายขาวครับผมสุป อ่อนๆครับ มาหลายแท้หมดพี่น้อง อืม งามครับ แล้วครับผม ออกขอนจะหลั่นก็ออกเด้อพี่น้องบัดจะออกครับผม หมานคักหมานแน่อีกแล้วล่ะครับผม ตาหน่อยนี่เป็นเห็ดแจงครับผมตาไม้ไผ่ครับ เห็ดแจงได้ครับผม งามๆตัวนี้พ่อเต้ใช้เห็ดสูปลายขาวครับผม อ้าวจะเครื่องตาแล้วล่ะครับผม อีพ่ออีแม่เห็ด โพดโพบักโม่บักแตงมาครับผม สุดยอดเลยครับหมานคักหมานแน่ครับผม จัดไปครับผม ดอกครับผมสวยๆเลยครับ ปลายขาวครับ สวยๆงามๆครับผม อ้าผู้วานปอเตย น่าจะมาทางนี้ครับผม น่าจะได้เฮ็ดแจงงามครับครับผม อ้ามือนี้ก็มาแล้วครับผม ป้าติถู กดลงเลยครับผม สุดยอดครับผม งามๆเลยครับผม โพดโพของโมกแตงครับ เต็มตาผ่าแล้วพี่น้อง โพดโพของโมกแตงครับผม ฟังเห่าครับผมฟังป่ายังมันไปครับ สุดยอดเลยครับผม สุดยอดครับผม อ่าสองตาครับผม อีกฟังครับผม สวยๆเลยครับผม โพโพบักโม่บักแตงที่พี่น้องเมืองดอกเพิ่นครับผม ปื๊ดสุดยอดเลยครับ ป๊าด ดอกใหญ่แห้งครับผม เม็ดซุปครับ ตัวนี้เป็นกำฟืดครับผม สุดยอดครับผม โอ้โหโมกแตงครับ ดอกแต่ละดอกครับผม สุดยอดครับ แกงครับผม แต่ดอกนี้เอาขอนจะหลันเด้อพี่น้อง ปุดๆเลยครับ ป้าดอกมีแต่หนาๆเลยครับผม เป็นเห็ดแกงครับผม จะได้บินมาขึ้นนกเจ้าครับผม จะได้อ้วนโรงพยาบาลแล้วครับผมประมาณโมงกว่าๆพอเตยมาหมานสองสามขอนครับผม งามคักงามนี่เถอะครับบ้าน ป๊าดดอกกันครับ ตัวนี้เป็นเห็ดปลายขาวครับผม เห็ดปลายขาวเห็ดซุปใส่ตาผาครับปื๊ด ปื๊ดอลังการเนี่ยขาขา ขาเป็นขาครับผม อ่า ไว้ลงหารถแล้วครับผมประมาณโมงกว่าๆแล้วครับ เต็มตาแล้วครับผม นี่เป็นเห็ด แกงครับ พอเตยมาเลาะว่านพอเตยจะได้เห็ดงามเด้อพี่น้องเมืองขา ปื๊ดขายังมาใหญ่แท้บัด เห็ด ขาอ่อนสะอ่อนขาครับผม ขาครับขา สวยๆเลยครับ เห็ดชุบก็เต็มตาเห็ดแจงก็เต็มตาครับผม สะอ่อนขาเพิ่นเด้ สะอ่อนขาเพิ่นดีครับผม สวยๆครับผม เต็มทั้งสองตาแล้วครับผม อ่าพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ ยังมาหาลูกกับมาหมาเฮ็ดแจงอีกแล้วครับผม สวยเลยครับผม เฮ็ดแจงครับ สองโมง กลัวครับกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ อ่ามื้อนี้ก็พ่อเตยก็ขอสรุปผลงานของพ่อเตยในมื้อวันที่ สี่ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อครับผม พาพี่พาน้องมาปีนป่าปีนเขาอีกคือเก่าแล้วครับ มานำเฮ็ดบดเฮ็ดขอนอีกคือเก่าครับผม ก็ มาแต่เช้าครับผมมื้อนี้ สองโมงกว่าๆครับมาพ่อสองสามขอนครับผม ก็มาหมานเฮ็ด ซุปครับผมปลายขาวครับ พ่อเตยเสียดายแห้งว่านพ่อเตยบ่ได้มาโซนนี่ครับผม สาวโซนใหม่กับหมานคือเก่าครับตานี่ก็เป็นเห็ดแจงครับผม ตาผ่าเป็นเห็ดซุปตา นี่เป็นเห็ดแกงครับหมานคือเก่าครับผมมื้อนี้ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาอาทุกคนทุกหม่องบอนเด้อครับผม ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาที่ให้พ่อเตยหมานตลอดครับผม มื้อนี้ก็จะได้ลงบ้านเร็วแน่ครับผม พ้อกันคลิปหน้ามื้ออื่นก็อาจจะเป็น ขึ้นน้ำเห็ดคือเก่าแหละครับผมอาจจะเป็นเห็ดซุปแหละครับผม สวัสดีครับ